สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trend แหล่งรวมข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ยานยนต์ทหาร และเทคโนโลยีล้ำสมัยจากทั่วโลก ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับขีปนาวุธ รถถังหรือเครื่องบินรบอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะนำเสนอทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับขีปนาวุธ เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบแปด เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส Block IVA รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ขีปนาวุธพิสัยไกลที่ได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านเทคโนโลยี ความแม่นยำและขีดความสามารถในการทำลายเป้าหมาย ที่กำลังสร้างความสนใจให้กับวงการทหารทั่วโลก เอ ที เอซี เอ็ม เอส หรือ Army Tactical Missile System เป็นระบบขีปนาวุธพิสัยไกลที่กองทัพบกสหรัฐอเมริกา ใช้งานมาหลายปีโดยถูกออกแบบมาให้ยิงจากระบบยิงจรวดเคลื่อนที่ เอ็ม สองร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม แอล อาร์ เอส และ ฮิมาร์ส ซึ่งสามารถยิงได้จากยานยนต์ติดตั้ง ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานในสนามรบแบบเคลื่อนที่ เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบแปด เอ ที เอซี เอ็ม เอส Block IVA คือรุ่นล่าสุดของตระกูลนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า โดยพัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin มีการปรับปรุงหลายด้านจากรุ่นก่อนหน้า ไม่ว่าจะเป็นระยะยิงที่ไกลขึ้น ความแม่นยำที่เพิ่มขึ้น และระบบนำวิถีแบบใหม่ที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิม หนึ่งในจุดเด่นของ Block IVA คือการขยายระยะยิงให้ไกลถึงประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร เพิ่มจากรุ่น Block ไอ เอ ซึ่งมีระยะเพียง สามร้อย กิโลเมตร นั่นหมายความว่าขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถโจมตีเป้าหมายในระยะลึกได้มากขึ้น ช่วยเพิ่มศักยภาพในการป้องกันและตอบโต้ภัยคุกคามจากระยะไกล นอกจากนี้ยังมีระบบนำวิถีแบบ จี พี เอส และ Inertial Navigation System ไอ เอ็น เอส ที่ช่วยให้สามารถนำทางไปยังเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ โดยมีความคลาดเคลื่อนไม่เกิน สิบ เมตร ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเมื่อเทียบกับระยะทางที่ไกลขนาดนั้น ส่วนหัวรบของ เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบแปด Block IVA มีน้ำหนักประมาณ ห้าร้อย ปอนด์หรือราวๆ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม และสามารถบรรจุหัวรบแบบ High Explosive หรือชนิดเจาะเกราะได้ขึ้นอยู่กับภารกิจการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการทำลายฐานปฏิบัติการ สนามบินหรือคลังอาวุธของศัตรู อีกหนึ่งความสามารถที่สำคัญคือระบบ One Shot One Kill หรือการโจมตีเป้าหมายด้วยขีปนาวุธเพียงลูกเดียว ที่มีความแม่นยำสูงและสามารถลดความเสี่ยงต่อพลเรือนบริเวณใกล้เคียงได้อย่างมาก เพราะลดโอกาสในการโจมตีซ้ำหรือพลาดเป้า ในด้านของแพลตฟอร์มการยิง เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบแปด Block IVA ยังสามารถใช้ได้กับ ฮิมาร์ส ซึ่งเป็นรถยิงจรวดที่มีความคล่องตัวสูง ใช้งานง่ายเคลื่อนที่รวดเร็ว และสามารถบรรทุกขีปนาวุธได้หนึ่งลูกต่อการบรรจุพร้อมยิงได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีหลังจากการตั้งฐาน สำหรับราคาของ เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบแปด เอ ที เอซี เอ็ม เอส Block IVA ในปี สองพันยี่สิบห้า มีการประเมินว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อลูกขึ้นอยู่กับสัญญาจัดซื้อและจำนวนการผลิต ถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่สิบแปด ถึง ห้าสิบห้า ล้านบาทต่อลูก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงแต่ก็สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับความสามารถและความแม่นยำระดับสูง นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้วปัจจุบันมีหลายประเทศที่แสดงความสนใจในการจัดหาขีปนาวุธรุ่นนี้ เช่นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและโปแลนด์เนื่องจากความต้องการระบบป้องกันที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ในอนาคต เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบแปด เอทีเอซีเอ็ม เอส Block IVA อาจเป็นต้นแบบในการพัฒนารุ่นต่อไปที่มีระยะไกลกว่านี้ หรือสามารถบรรทุกหัวรบหลากหลายประเภทได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงการใช้งานร่วมกับระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการวิเคราะห์เป้าหมายแบบเรียลไทม์ ทั้งหมดนี้ทำให้ เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบแปด เอทีเอซีเอ็ม เอส Block IVA กลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธภาคพื้นดินที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า และเป็นอีกหนึ่งตัวแทนของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านยุทโธปกรณ์ของโลก หากคุณชื่นชอบข้อมูลแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจแชร์และกดติดตามช่อง Auto Trend เพื่อรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับอาวุธรุ่นใหม่ๆรถถังเครื่องบินรบและระบบป้องกันทางทหารจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ